แต่ว่าเรือที่จะออกทำการประมงในวันนี้จะต้องมีเอกสารซึ่งเป็นเอกสารสำคัญ สี่ อย่างด้วยกันนะคะ เป็นสิ่งที่ยืนยันแสดงว่าสามารถทำการประมงได้ เพราะว่าได้ขออนุญาตทำการประมงพาณิชย์อย่างถูกต้อง รวมทั้งมีการติดที่เรือให้เห็นอย่างชัดเจนด้วยค่ะ สิ่งที่ชาวประมงจะได้รับเมื่อได้รับใบอนุญาตทำการประมงพาณิชย์ คือ หนึ่ง ใบอนุญาตทำการประมงพาณิชย์ สอง เครื่องหมายประจำเรือประมง สาม บัตรพลาสติกสำหรับใช้แทนใบอนุญาตทำการประมงพาณิชย์ หนึ่ง บัตร และ สี่ สติกเกอร์ คิว อาร์ Code สำหรับใบอนุญาตทำการประมงพาณิชย์เป็นกระดาษขนาด เอ สี่ เป็นเอกสารระบุรายละเอียดของเรือที่มอบให้เจ้าของเรือเป็นผู้เก็บไว้ ส่วนเรือที่ใช้ขออนุญาตจะต้องติดเครื่องหมายข้างเรือทั้งกราบซ้ายและกราบขวาในตำแหน่งที่เห็นได้ชัดเจน ต่อจากชื่อเรือหรือทะเบียนเรือ โดยเป็นตัวอักษรสีดำบนพื้นสีขาว หรืออักษรขาวบนพื้นสีทึบ และในช่วงเวลาออกเรือจะต้องพกบัตรพลาสติกสำหรับใช้แทนใบอนุญาตทำการประมงพาณิชย์ที่ระบุเลขที่ใบอนุญาต เครื่องหมายประจำเรือ ทะเบียนเรือ และประเภทเครื่องมือ ส่วนสติ๊กเกอร์ คิว อาร์ Code ติดไว้ที่ห้องควบคุมเรือ ตามขั้นตอนชาวประมงที่ได้ยื่นขอรับใบอนุญาตทำการประมงพาณิชย์ รอการแจ้งผลการพิจารณาของกรมประมง จากสำนักงานประมงอำเภอท้องที่ที่ได้ไปยื่นคำขอรับใบอนุญาตไว้ และเมื่อได้รับการแจ้งผลแล้วให้ไปชำระค่าธรรมเนียมใบอนุญาตและอากร ให้ใช้เครื่องมือทำการประมง และรับใบอนุญาตโดยเร็ว โดยวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หากไม่มีใบอนุญาตทำการประมงพาณิชย์ ตามพรก.การประมง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะไม่สามารถออกไปทำการประมงพาณิชย์ในน่านน้ำไทยได้